บางระจัน เดือนสามปีระกา พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด ก่อนเสียกรุงครั้งที่สอง ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัต พระเจ้าอังวะกษัตริย์พม่าได้กรีธาทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา โดยการนำของเนเมียว ศรีสหบดี มังมหารระทา และนายกองน้อยใหญ่ ข่าวการศึกได้แพร่สะพัดไปทั่ว ชาวบางระจันได้ร่วมกำลังกลุ่มผู้รักชาติปกป้องผืนแผ่นดินไทย และได้สร้างค่ายบางระจันขึ้นเพื่อต่อต้านข้าศึก มีนายแท่น นายอิน นายทองเหม็น เป็นผู้นำ มีพระอาจารย์ธรรมโชติแห่งวัดเขานางบวช มาทำพิธีปลุกเสกให้ขวัญกำลังใจแก่ชาวบ้าน ณ ค่ายบางระจัน พระอาจารย์ธรรมโชติ ผู้เรืองวิทยาคม กำลังทำพิธีปลุกเสกของขลังอยู่ยงคงกระพัน หนุ่มสาววัยฉกรรจ์ต่างมีจิตใจฮึกเหิม เชื่อมั่น ไม่หวั่นเกรงศัตรู ทุกคนสามัคคีพร้อมที่จะต่อสู้กับผู้รุกราน ระหว่างการรบกรีฑาทัพ พม่าเข่นฆ่าผู้คนและกวาดต้อนหนุ่มสาวไปเป็นเชลย ทำให้ชาวบ้านต่างพากันเจ็บแค้นยิ่งนัก นายโชติคุมสมัครพรรคพวก ซุ่มโจมตีพม่า ต่างฝ่ายต่างล้มตาย และได้ถอยร่นจากเมืองวิเศษชัยชาญ เข้าสมทบกับชาวค่ายบางระจัน ค่ายบางระจันได้เป็นที่รวมตัวของชาวบ้านกลุ่มต่างๆ มีนายแท่น นายอิน นายเมือง นายทองเหม็น นายทองแก้ว ต่างชักชวนรวมกลุ่มชาวบ้านเข้าร่วมสมทบ ทำให้ค่ายบางระจันมีผู้กล้า พร้อมพลีชีพต่อสู้ เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทย ทหารพม่าไล่ตีกลุ่มนายพันเรือง จนถอยร่นมาถึงบ้านบางระจันก็หยุด ณ ฝั่งคลองสะดือสี่ต้น นายแท่นนายทองเหม็น นำสมัครพรรคพวก พร้อมอาวุธเข้าช่วยตีโอบ จนฝ่ายพม่าต้องถอยหนีไป แม่ทัพพม่าทราบเรื่องจากสองนายทหารที่รอดตายกลับมา จึงแต่งตั้งกองกำลังเข้าตีค่ายบางระจัน แต่ก็ได้รับการตอบโต้อย่างแข็งแกร่ง จนพม่าไม่สามารถตีค่ายบางระจัน ต้องถอยทัพกลับไป แม่ทัพพม่ายกพลเข้าตีค่ายบางระจันอีกครั้ง แต่จะมีกำลังพลมากกว่าฝ่ายไทย แต่ก็ไม่สามารถตีค่ายบางระจันแตก ทหารต่างฝ่ายต่างบาดเจ็บล้มตาย ในที่สุดพม่าก็ต้องถอยทัพกลับไปอีก ชาวบ้านบางระจัน รวมพลยกกำลังออกจากค่าย ซุ่มโจมตีกองทหารพม่า ตัดเส้นทางลำเลียงอาหาร ทำให้พม่าต้องเสียกำลัง เสียขวัญ และเข็ดขยาดในฝีมือคนไทยค่ายบางระจัน ค่ายบางระจันยกกำลังออกต่อสู้กับกองทหารพม่า นายแท่นคุมกำลังพลเข้าประจันบานกับทหารพม่า ส่วนนายทองเหม็นกับนายพันเรือง คุมกำลังเข้าตีขนาบทั้งปีกซ้ายและปีกขวา กองทหารพม่าถูกเข่นฆ่าล้มตายเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านบางระจันข้ามคลองสะดือสี่ต้น เข้าตะลุมบอนฟาดฟันทหารพม่า ล้มตายคนแล้วคนเล่า ส่วนสุรินทร์จอข่อง นายทัพพลาดท่าขนาดเร่งพลลั่นกองรบ ถูกทหารจากค่ายบางระจันคนหนึ่ง รุกเข้าประชิดตัว และตัดหัวสุรินทร์จอข่อง ทำให้พลทหารพม่าเสียขวัญ หนีตายแตกพ่ายไปอีก แม่ทัพพม่าพยายามที่จะตีค่ายบางระจันให้ได้ จึงแต่งตั้งให้ปลดเมืองทวาร เป็นนายทัพคุมพลเข้าตีค่ายบางระจันอีก แต่ก็ไม่อาจเอาชนะได้ ต้องทิ้งทหารที่ตายเกลื่อน และอาวุธต่างๆ ทั้งปืนดาบหอกเสบียงอาหาร หนีตายพ่ายแพ้กลับไปอีก หลังจากที่พม่าถอยทัพไปแล้ว ระหว่างการหยุดรบ ชาวบ้านหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ต่างช่วยกันซ่อมแซม ปรับปรุงค่าย ตระเตรียมอาวุธสิ่งของเครื่องใช้ บ้างก็ขนย้ายทรัพย์สินต่างๆ ที่ติดตัวมาอย่างทุลักทุเล แต่ทุกคนก็ช่วยกันด้วยความเต็มใจ แม่ทัพพม่าแค้นเคืองยิ่งนัก ที่ส่งกองทหารมาตีค่ายบางระจันหลายครั้ง ไม่สามารถตีชนะ ต้องแตกพ่ายกลับทุกครั้ง จึงแต่งตั้งชาวมอญนำทัพมาปรามชาวค่ายบางระจัน สุกี้พระนายกองชาวมอญนำทัพพร้อมปืนใหญ่ เคลื่อนพลเข้าตีค่ายบางระจัน พร้อมปืนใหญ่ ระดมยิงใส่ค่ายบางระจัน ถูกคนไทยล้มตายลงมาก ชาวบ้านบางระจันส่งคนไปขอปืนใหญ่จากวังหลวง แต่ทางวังหลวงเกรงว่าปืนใหญ่จะถูกพม่าตีชิงเอาไป และจะเป็นภัยต่อกรุงศรีอยุธยาได้ในภายหลัง จึงส่งคนมาช่วยชาวค่ายบางระจันหล่อปืนใหญ่ใช้เอง แต่ปืนใหญ่ที่หล่อใช้ได้ไม่ทันไรก็แตกร้าวเสียหาย ใช้การไม่ได้ ชาวค่ายบางระจันถูกปืนใหญ่ยิงถล่มล้มตาย จนเริ่มอ่อนกำลังลง ค่ายบางระจันยืนหยัดต่อสู้อย่างทรหดกับพม่ามาได้ห้าเดือน ก็ถูกพม่าตีแตก ค่ายถูกเผา ผู้คนล้มตาย แต่ก็เป็นวีรกรรมอันห้าวหาญและยิ่งใหญ่ แสดงถึงพลังสามัคคี แม้จะมีกำลังน้อย ทั้งหญิงชายก็สู้จนคนสุดท้าย เพื่อปกป้องแผ่นดินให้ลูกหลาน สมควรได้รับการยกย่องบูชา และจารึกคุณความดีของบางระจัน